อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน สวัสดีวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566 นะครับ วันศุกร์ ก็ขอให้มีความสุข กับ ปัจจุบันของเรานะครับ ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบันนะครับ อดีตก็ผ่านมาแล้ว อนาคตก็ยังไม่มาถึง ให้อยู่กับปัจจุบันของเรา อยู่กับกายของเรา ทำหน้าที่ของเรา ให้ดีที่สุดนะครับ มารับพลังบวกยามเช้า สดชื่นแจ่มใส เบิกบาน ใช้ชีวิตก็อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะครับ ใช้ชีวิตของเราให้คุ้มค่ามากที่สุด ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท ใช้ธรรมะ ควบคู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราไปด้วยนะครับ สู้ๆครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้กันต่อไปนะครับ อยากจะฝากชาว reels นะครับ ชาว reels ชาวครีเอเตอร์นะครับ ที่อยากจะสร้างรายได้นะครับ ก็ให้ไปศึกษาข้อมูลเนาะ ศึกษาข้อมูล ให้เข้าใจนะครับ ในการทำคลิป ให้ถ่ายคลิปแบบสดๆ พูดสดๆ หรือเป็นคลิปที่เราตัดต่อ คลิปของเราเองนะครับ เสียงของเราเองนะ พยายามนะครับ อย่าใช้เสียงเพลง ถึงแม้เขาจะแจ้งว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับ การใช้เสียงเพลง ก็ ไม่แนะนำให้ใช้เสียงเพลงนะครับ การ ที่จะสร้างรายได้ได้ ต้องใช้เสียงของเรา เสียงสดๆ เสียงต้นฉบับของเราเองนะครับ ไม่ต้องไปใช้เสียงเพลงอื่นนะครับ แต่ถ้า ใครอยากสร้างรายได้จริงๆนะครับ ก็ต้องไป ดูว่าที่ผ่านมา เราได้ ใส่เสียงเพลงในคลิปไหนไปบ้างนะครับ แล้วให้ไปลบ คลิปนั้นออกให้หมดนะครับ ทำให้โปรไฟล์ของเรา สะอาดนะครับ สะอาด การสร้างรายได้ก็จะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้ง่ายนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ มีอะไรก็ถ่ายแบ่งปันเพื่อนๆสถานที่ ที่เราอยู่นะครับ หรือมีคอนเทนต์ดีๆ ที่น่าสนใจก็นำมา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ คลิปอาจจะปังนะครับ แต่ขอเน้นนะ ขอเน้นย้ำให้ ไม่ใช้เสียงเพลงนะครับ ไม่ต้องใช้เสียงเพลงเนาะ เอาสดๆของเรานี่เลย แล้วก็ไม่มีลายน้ำนะ ในแพลตฟอร์ม อื่นนะครับ ไม่มีลายน้ำ เป็นคลิปต้นฉบับที่เราไม่เคยเอาไปลงที่ไหนมาก่อนนะครับ มาลงเลยนะ คลิป reels ภาพนิ่ง วิดีโอยาว ถ่ายทอดสด สตอรี่ ลงให้หมดเลยครับ ครบ ใช้เครื่องมือ reels ในการถ่ายภาพด้วยนะ ใช้ทั้งหมดเลย เครื่องมือที่เขาให้มานะครับ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมเพื่อนๆ ไปทักทายเพื่อนๆนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์นะ ทักทายพูดคุยกันนะครับ การมีปฏิสัมพันธ์ก็ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ตอนนี้ผมก็ พลาดนะพลาดถือว่าพลาดอย่างหนึ่ง คือผมแชร์ข้ามกลุ่มไปเยอะนะครับแชร์ข้ามกลุ่ม reels ของเรานี่แหละกลุ่ม reels ที่ ของเพื่อนๆหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มเนาะ ผมก็แชร์ไป3กลุ่ม3กลุ่ม3กลุ่ม ตอนนี้ผมติดเหลืองนะครับติดเหลือง ทำคลิปเดียว โพสต์คลิปเดียวยังไม่ได้นะครับโพสต์คลิปเดียวเหมือนกับเขาระงับการโพสต์คลิปเดียวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลังแก้ไขนะกำลังศึกษาแล้วก็แก้ไขอยู่นะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปครับพยายามศึกษากฎระเบียบของเขานะ อะไรนิดอะไรหน่อยนี่ไม่ได้เลยนะครับตามกฎระเบียบของเขานะครับ เราต้องศึกษาให้เข้าใจแล้วก็ค่อยๆทำไปนะทำ ต้นฉบับของเรานี่แหละ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องท้อไม่ต้องแท้นะไม่ต้องถอยนะ สู้กันต่อไปถ้าเราผิดพลาดไปแล้วเราก็หาวิธีแก้ไขนะครับ แก้ไขแล้วก็อย่าไปทำอีกนะครับ พยายามเนาะ ก็สู้ๆกันต่อไปครับ สักวันคงจะประสบความสำเร็จนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับทุกคนสู้ๆครับขอให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์กันเร็วๆนะครับ สู้ๆกันต่อไปเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับทุกคนมาส่งกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ